สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงค่ะเมนูต้อนรับบอสมาค่ะพี่น้องนี่คืออันเลตัสที่สนุกเคยอันเล่าให้เบิงค่ะพี่น้อง เลตัสออนมา ตู้โล
Ilyen almás túrós,
โล
gri, meggyes.
โอ้นี่มีสามอันค่ะพี่น้อง
Ez a meggyes.
อันนี้เม็ดหมักเม็ดนะ
Megy.
นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ โอ้ยพี่น้องเบิงนี่ ต้อนรับบอสค่ะ อันนี้คือปลาลาจินต้าค่ะปลาลาจินต้าค่ะพี่น้อง กาลุสก้าหม้อใหญ่ค่ะกาลุสก้าหม้อใหญ่ค่ะ
Igen.
ค่ะมาดูมาดูค่ะพี่น้องมาเบิงมาเบิง แซ่บๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิงแน่เบิงแน่คุณนะ โอ้ย ปลาจินต้าก็มีพี่น้องมาเบิงมาเนี่ยอาหารเกิดค่ะสนุกกำลังสิกินข้าวเที่ยงเด้อค่ะพี่น้องคุณนะ กาลุสก้าอร่อยอร่อยกับ Sawnok ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมามา นี่กินข้าวกับสนุกค่ะกาลุสก้าค่ะพี่น้อง แม่นว่าสนุกใส่เสื้อตัวเก่าเด้อพี่น้องสนุกอันมากินอาหารบ้านเพิ่นสนุกเปลี่ยนสุดมาค่ะพี่น้องเดี๋ยวมากินอาหารที่เสื้อสนุกไปเฮ็ดงาน <laughs> สนุก พี่น้องนี่ค่ะนี่เห็นบ่คะ โอ้แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บมากอันนี้คืออร่อยของที่สนุกชอบเลยค่ะนี่ตัวนี้แหละค่ะเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดถ้าบ่สำคัญบ่อบมาให้สนุกกินเด้ค่ะพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นมากับลูกสะใภ้มาค่ะเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะคะพี่น้อง หม้อบักใหญ่มันมาพี่น้องสนุกสิสิกินให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เพื่อนไหมถ้าสนุกเด้อค่ะมืออื่นเด้อสนุกสิตามไปให้กำลังใจเบิดมือแล้วค่ะมืออื่น สิกินหลายๆ <laughs> กินหลายๆของแซ่บสนุก
Nem kell.
แกงโพบามามา
Próbálj.
โพบาพี่น้องหมอแหนม
Finom vele.
อือฮึ พี่น้องพี่น้อง
Mindjárt van maradkonok.
ไทยเฟิร์นหรือสื่อไทยเฟิร์นไข่เกิดครีมอย่างนี้ค่ะพี่น้องกุศนำซื้อแปนมามา
No, ma nem látni.
น้องสิลอง เขาเขากินเขาสิใส่อันนี้ค่ะนี่ มามานี่แหนมอุยานอดอันนั้นนะมามา แหนมอุยานอดเหรอ
Nem, ez túró.
โอ้
Nem, nem, nem. Nem ugyanaz.
เออน้องน้องซื้อน้องติ้งอะ
Nem, nem, nem.
อุยานอดอ๋อแหนมอุยานอด อืม
Nem ugyanaz.
ยับไปน้อง อืมใส่เข้าไปยังแซ่บ
Csókolom a vacsora, Noxi.
อ่ะฮัลโหลเสียสวัสดีค่ะ
Szervusz, Zolika.
เซฟติว
Tessék.
ฮันซัมแมนเอ่อสวัสดีค่ะเฟิร์นหนึ่ง
Noxi, van kulcs. Kulcs, Árpikához.
Van.
มาค่ะพี่น้องมา เมื่อกี้สนกอยู่ในอันนั่นมันอาจสิบ่เสียงดังเด้อค่ะสนกบ่ได้ใส่ไมค์ค่ะสนกลืมสนกภาษาสนกบ่ค่อยได้ถือไปนำค่ะพี่น้อง มันเกะเกะกะค่ะค่ะ พี่น้อง มาค่ะ เพิ่นยกให้สาวนกเบิดถาดบักใหญ่ สนกกินเลยได้ค่ะเมื่อกี้แต่สนกบ่ได้ทายค่ะสนกกินไปสองชิ้นแล้วสนกจะไม่กินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแซ่บบ่อันนี้กินสนกกินไปชิ้นหนึ่งเมื่อกี้สนกกินแล้วค่ะ ผู้จัดการมาพอดีสนกก็เลยอัน ปิด วิดีโอก็เลยบ่ได้ถ่ายอันโตค่ะพี่น้อง ผู้จัดการมากินข้าวเขามาบ่อยอยู่ค่ะมากินข้าวอัน อันสมงสเมียนเนี่ยเขามากินข้าวบ่อยอยู่แต่สนุกบ่ได้ทายเพราะว่าสนุกคือเกรงใจเขาค่ะพี่น้อง อันลูกเต้าเราหลานบอสอย่างกับมาหลายสนุกกับบ่ค่อยทายถ้าสนุกทายเธอขออนุญาตเขาก่อนว่าสลงรูปเธอได้บ่แบบนี้ มันรูปที่อันสนุกลงคลิปซานเต้นนะวันเกิดเขาพอดีวันเกิดผู้จัดการสนุกก็ ถามเขาว่าฉันได้ลงได้บ่มันมีรูปหมู่เธอ ฉันลงนิดนึงเขาบอกว่าลงได้เขาบ่เป็นหยังเขาว่าน้องสนุกขออนุญาตเขาก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้แซ่บอะไรค่ะพี่น้อง เป็นเป็นขนมหวานที่สนุกไอของฮังการีสนุกมากที่สุดคืออันนี้ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็แซ่บค่ะแต่ว่าอันนี้สนุกนี่มาก พวกที่สับเพิ่นเอาให้สนุกสนุกสิบอกว่าบ่บ่บ่สนุกบ่เอาสนุกย่านอ้วนสนุกวันนี้สนุกบ่ปฏิเสธแล้วสนุกสนุกบอกบอกเพิ่นว่าสนุกกันสิเอา <laughs> เพิ่นให้สนุกบักหลายบ่อึดค่ะในตู้เย็นนะแต่ละเราบ่อบอันนี้ อันนี้ขนมอันนี้ของฮังการีเขาเจ้าสิห่วงเด้ค่ะว่าอันวันเกิดวันหยังบ่เราอบไปให้เขาเขาสิบ่เอามาให้แขกกินค่ะ แต่เวลาอันซื้อ เขาสิมีขายแต่ว่าอันนี้บ่แซ่บอันบ่แซ่บซ้ำอันอันนี้อันนี้แซ่บค่ะพี่น้องอันนี้แซ่บอีหลี ค่ะแซ่บแซ่บค่ะอันนี้แซ่บ เจ้าอื่นซื้อสนุกเคยไปกินในงานค่ะชิ้นใหญ่ๆบ่ค่อยแซ่บค่ะพี่น้องบ่ค่อยแซ่บปานใด แต่ก็แซ่บอยู่แต่มันรสชาติมันบ่บ่เข้มข้นคืออันนี้ค่ะพี่น้อง มาค่ะ สนุกสิกินให้พี่น้องเบิ่งค่ะ มีหลายไส้อยู่ค่ะพี่น้องอันนี้คือคล้ายๆสตรอเบอรี่เอ้ยคล้ายๆกับเชอร์รี่แต่บ่แม่นค่ะมันจะออกส้มๆค่ะพี่น้องตัวนี้ค่ะ อันนี้คือตูโรเพิ่นว่าตูโรเนี่ยสนุกกับบ่ฝรั่งเขาเอิ้นหยังบ่บ่รู้คล้ายครีมอะค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้ครีมนี่สิเป็นแอปเปิลค่ะแอปเปิลค่ะ นี่ค่ะ อันสนุกกับ อันมักแต่ว่าอันนี้สนุกส้ม <laughs> สนุกบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยกินส้มแต่ก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะตูโลนี่ก็แซ่บสนุกกินไปแล้วสนุกสิขอกินชิ้นนึงให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องแล้วขอกินอันนี้ค่ะตูโลก็แล้วกันค่ะพี่น้อง แต่สนุกมักออนแอปเปิลนี่สนุกสิมักมักมักค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินมาค่ะนี่ค่ะมาสิกินอ่อนๆอยู่แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอะไรค่ะนี่สนุกกินให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อืม แซ่บฟินมากค่ะ <laughs> แซ่บ อันนี้คืออืม ปลาร้าจินตาสนุกอันเฮ็ดไปบ่อยอยู่ค่ะพี่น้อง สนุกเฮ็ดอืม คลิปพี่น้องเบิ่งบ่อยอยู่ลูกสะใภ้เพิ่นชอบ แต่อันอันนี้ค่ะบอสสนุกชอบตัวนี้ตูโลนี่ เพิ่นชอบตูโลเหมือนกับว่าอีหยัง อีหยังนี่แหละค่ะสนุก อีหยัง สนุกก็ลืมค่ะ บางทีสนุกนึกบ่ออก ภาษาฮังการีเนี่ยถ้าเขาเขาว่ามาสนุกรู้แต่สนุกตอบกลับบ่ได้สนุกลืมค่ะแต่เขาเขาว่ามาอย่าง อุ้ว่าคือว่าอัน อย่างเนาะอัน อันอัน อันเส้นเนี่ยค่ะเส้นโมโชอีหยังนี่โมโชสนุกว่าโหอย่างเงี้ยสนุกเว้าอันบ่ออกค่ะสนุกว่าตัว X ชั่นบ่ค่อยออกภาษาอังกฤษภาษาอย่างคือกันค่ะตัว S นี่บ่ได้ค่ะพี่น้องลิ้นลิ้นบึ้นบ่ไป มันว่าออกลาวค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกเคิงค่ะ อืม แซ่บมาแซ่บก็มาก เวลางาน มันเกิดว่าอย่างบ่สนุกสิสั่งมาทานง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นก็สั่งเขาเฮ็ดเฮ็ดบางทีแม่เพิ่นก็เฮ็ดแต่เพิ่นบ่ให้แม่เฮ็ดเพิ่นสั่งเอา บ่ให้แม่แม่เพิ่นก็อยากเฮ็ด แม่เพิ่นน่ะเราอยู่ซื่อๆเราก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วเพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็อ้วน เขาเป็นแบบนี้แหละ ก็คือสนุกแหละค่ะพี่น้อง อืมก็ อืม เอากินชิ้นเดียวให้เบิ่งก็แซ่บสนุกบอกเลยว่าอร่อยมากมาก แต่สนุกบอกว่าอร่อยคืออร่อยค่ะสนุกบ่กินคือบ่กินคือขนมอัน อัน อย่างที่ว่าเอาเอาไข่นกเฮ็ดใส่นมใส่นั่นน่ะมันแซ่บแต่สนุกบอกบ่มักบ่มักบ่มักสนุกก็กิน บ่มักกินครีมครีมแบบนั้นปานใดสนุกมากินแบบนี้ค่ะมันแซ่บอะไรค่ะ ถ้าบ่แซ่บสนุกบ่เอาเลยเราให้สนุกเอาไว้ตู้เย็นเลยค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้สนุกขอจบแค่นี้ค่ะถ้าถูกใจก็ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้สนุกนำไปเด้อค่ะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนำเด้อค่ะเดี๋ยวสนุกจะตามไปทุกคอมเมนต์ค่ะว่าบ่ที่คนบอกคอมเมนต์เป็นเพื่อนสนุกกลับไปค่ะถ้าสนุกมีเวลาเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ